ใจ และฉันจะรักจะรักแค่คุณ หมดทั้งใจฉันยกให้เธอคนเดียว
แค่เธอเท่านั้นฉันนภา เธอคือคนบนฟ้าที่ลงมาเป็นคู่ใจ และฉันจะรักจะรักแค่คุณ หมดทั้งใจฉัน
ยกให้เธอคนเดียว
ให้เธอคนเดี ยว ฉันนภา
ฉันนะ
ฉันนภา ฉันนภา
เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์เบิดแล้ว
เบ้ยหมอลำเริ่มข่าวเสียเลือดแล้วบอกไหมดูบอกชัดๆดู
เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ที่สำคัญคือเงินบ่ เอา
โอ้โห
ผมจำนุ๊กธนดลมาใช่ไหม
ผมพูดกันผมพูดขนาดนี้พรุ่งนี้มาเต็มแน่นอนเลย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เสียงเดี๋ยวเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ สิ่งสำคัญคือกำลังใจ จะมาเงินได้ยังไง
เอา ไผเลยเป็นผู้ว่าเว่า
เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์เสียงอย่างน้องวะ เออเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจกับพี่น้องขอเสียงปรบมือกับป๊ายปายโอริโอนะเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะใบไม้
เอ้าไม่ได้ไรหาดแล้วบ้านี่ ของเตะเหรอครับหรือว่าของใคร ฮะ หนึ่งเพลงของเตะเหรอ อ๋อจะรีบกลับมาคุณชอบเพลงไหนของเตะอีกหนึ่งเพลงอ่ะไปไม่ได้ร้องเลยจบแล้วคราวนี้ ร้องเพลงหนึ่งคุณร้องเพลงของเตะแต่คุณต่อสักหนึ่งเพลงสิอ่ะ ยาสิงห์ตีอยู่นี่ไหม
เอา ก็ยังดีกว่าหอมหมกฮวกได้ร้องทุกคนเลยนะ
หอมหอมหัวคุณร้องทุกคนใช่ไหม
อ่า
สิงห์ตีผมก็เอามาลองทุกคนนะกัน
ของเพลงได้เดียวกันเนี่ย โอ้
เอาผมบอกเก่าสมัยหากินกับคะแนนลองสุขคอนเลย คียา มันไม่จำเป็นต้องร้องเพลงเร็ว
เออ
ไอ้ผมร้องเพลงพี่ไหมไทยให้คุณฟังได้ไหม
มัน
อ่ะกูร้องอีกแล้วคราวนี้ไปไม่ได้ร้อง
อ่า
คุณชอบเพลงพี่ไหมไทยเพลงอะไร คุณขอผมมาเลยมาเดลิง
สอสอสอดู ตื่นสวยๆอะไรนั่น
ไปอย่าไปเอาเพลงเศร้าๆสิ
ตื่นสวยๆมันเศร้าตรงไหนเนี่ย
เอาเพลงเศร้าๆเพลงเศร้าลูกไผ่ว่ามันสมมตินี่ต้น เออห้องจนดากสวดมาต้นน่ะใครยุ่มเลยร้องเพลงนี่
เออ
เอาเพลงเอาเพลงโอ้ขอ เอฟ ซี เฮาสมัยใหม่เนี่ย เอาเพลงนำมาล่ะ ฉันน้ำมนต์ มันเคยร้องแล้วผมผมอยากร้องเพลงที่ผมยังไม่เคยร้องบนเวทีให้พี่เขาฟัง ดังนับฟ้าดังฟ้า
สวยอันตราย
อ่ะ
จะเขียนไว้
นางฟ้าหรือยาพิษนะ อะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันตรายนะ เฮ้ย
มันผ่านมาโดนละละ มันผ่านมาโดนละละ
เราร้องให้พี่ เอฟ ซี ฟัง
โอเค
ไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ใช่
เกือบเสียบ่
รองเท้าหายรองเท้าหาย
รองเท้าหายอ่า
เออใช่เพลงนี้แหละเอาเพลงนี้แหละ
สมัยคอยหัวโปกไปปกติร้องเพลงกัน ขอเข้ามาได้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องสนุกสนุกใช่ไหมครับ
ครับผมผม
เดี๋ยวฝากฝาก เฟซบุ๊ก ช่องทางการติดตามให้พี่ๆเขาฟังหน่อย
ผมอ่านุกชลาครับ อันนี้คือเป็นเป็นเป็นต้น ต้นกำเนิดของเพลงที่ผมหลอกเลยอ่าผมก็ลองอยู่ในขอนแก่นนี่แหละอูฟูมันก็ล่ำไหมไทย
เนี่ยใส่เต็มที่อ่ะ อันไหน
ฮะ โอ้ย
เอ้า
มา
ปะ
เอาอะไร
เกือบเสีย
เกือบเสียเกือบเสีย
สูงก็อย่างเด้อไปเด้อสูงอย่างเด้อ เฮ้ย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 
จิโก้ให้เกือบ
พอเจ็บ เอ็ดพีอยู่เฉยไป ผมอยากจะฝากนะครับ สิงห์มิวสิกในรอบนี้นะฮะมีความพิเศษมากมายหลายอย่างเลยนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีเงินนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเงินนะเก็บเงินไว้อย่าเพิ่งซื้อเอสพีมาซื้อสิงห์มิวสิกดีกว่า
เอ้า ทำไมไปพูดอย่างนั้นล่ะ
พูดเล่นพูดเล่นเอสพีผมจะบอกว่านุกกับเอ้าบอกเลยเพราะว่าไอ้
นุกกับไปไม่ได้ไป
ฮะ
นุกกับไปไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไงผมตัดชุดไว้แล้ว
เอ้า ไปไหน เอสพีเหรอ
เขาก็ไปนั่งเบาน้ำกันกับห้องอยู่มันนั่น
ผู้ใดฟังแล้ว
ผมตัดชุดไปเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ ที่ที่วันนั้นใช่ไหมที่ไปตัดชุด
เที่ยวเวชมาคำเหลี่ยม จะเว้ย เอาพวกเราไม่ได้ไปหรอกนะครับผมเดี๋ยว เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเห็นยังบัน
โอ้ย
อย่าไปบอกเพื่อนว่าสิไป คือผมอยากให้เขาพลาด เอฟ ซี บ้านสิงห์อ่ะ ถ้าไม่มีพวกคุณแล้วอยากให้เขาพลาดสักครั้งอ่ะ อย่าไปบอกว่าจะไปสองคนอย่าไปอย่าบอกคนเด้อว่าอย่าวิ่งสิไป
อ่าถ้า บอกเขาว่า อยากให้ไอ้กลัวไอ้อยากให้เขาพลาดใช่ไหม
ใช่อยากให้เขาพลาดช็อต
เอาตรงนะพี่
อ่า
กูตัดชุดแล้วหมดหลายบาทด้วยถ้ากูไม่ได้ไปมึงโดนแน่นอน
ก็มีไปไปปริโป้กับนุกสนมสมพอไปด้วยนะครับผมคอนเอพิกนี้นะครับใครไม่ซื้อก็
โอ้โหแก้ว
พลาดนะครับผม
เออประกาศแบบนี้มันอุ่นใจได้ไหมให้มันอุ่นใจเพราะว่าข่อยได้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้บอท่านได้ว่าหาสิบหาสิบไม่เว้ยจังที่ได้ไปบ่ได้ไปกูตัดชุดไปเบิดหลายหมื่นเนาะ นี่ก็ตุ้มเตะขนาดไหนเอสพีผมตัดชุดเลยเข้าใจไหม อืม ไปใช้บัตรไป มา เจ้าลองซอยคอยเจ้าลองซอยคอย
บังด้วยบังด้วย
เกือบเสียพี่น้องเกือบเสีย ไปเราช่วงไหนดิ ถอดไปมองนี่จำได้จำได้ เกือบกูไม่ขายเข้าไปซื้อ
เฮ้
ถอยจากห่างมาพอมือถือ
พัดโท
ใส่บอพ่อมือถึกลักไปจอยเฮ้ย
ลักไปใส่ละ
มาซอยงานทันอบต มาหาต่อผู้สาวสำนอย จอดไว้ข้างเกือบท่านผู้ซอย
ปัดโท
ผู้ใดมันลอยขึ้นมาถามแม่เอาขึ้นมาเด้อ
ไปล่ะ เอามา
เกือบเสียเกือบเสียจิโกต้องมาเกือบเสียเกือบหายเกือบหายจิโกต้องมาเกือบหายลอกปอจนว่ามือด้านหายเข่าพัดลากจนกว่าที่ใดผู้ใดลักไปละหานี้
ไปแล้วล่ะเกือบไป
เปลี่ยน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 บนบนคืนค้นหาเกิบซื้อมาเป็นเงินหลายเติบเอามาใส่บ่เป็นไห้ลักเด้อไม่รุ่นบ้านใดเอาไปประกาศใส่ไม่อย่าให้เจอให้เจอสิยางตีนตาเพ้อเมื่อบ้านจังใดมันอายผู้สาว
เฮ้
เกือบเสียเกือบเสียจิโกต้องมาเกือบเสียเกือบหายเกือบหายจิโกต้องมาเกือบหายหลวงปอจนว่ามือด้านขายเข่าพัดล้านจนกว่าที่ใดผู้ใดลักไปละหานี่ เกือบเสียวะไป
ไปไปจอดไว้ตรงไหน
เออบ่รู้จอดไว้ทางทางพยาบาลทางอบตแม่มันเสียได้จังไหนอยู่ดิ
เอา มีผู้ลักไปหรือเปล่า
ทำเต็มที่ให้ดู
เอฟซีไพรักเกิดธนดลไป เอามาคืนเด้อ เฮ้
เกือบแน่เกือบยืมไผก็ได้ เอามาใส่แทนรองเท้าเก่า จอดเกือบไว้ผัดลืมสนเขา สักไข่ลามไว้แถวแถวหูส่ง
หัดไปหัดไปปะเนี่ย
เกือบเสียเกือบเสียจิโกต้องมาเกือบเสียเกือบหายเกือบหายจิโกต้องมาเกือบหายลอกปอจนว่าเมื่อดานขายเข่าบัดลาจนกวดสิได้ผู้ใดลักไปละหาเนี่ย คนหาเกือบซื้อมาเป็นเงินหลายเติบเอามาใส่บ่เป็นไห้ลักเด้อวัยรุ่นบ้านใดเอาไปประกาศใส่ไม่ยังให้เจอให้เจอสิยางติดมาเพอเมื่อบานจังใดมันอายผู้สาว เกือบเสียเกือบเสียจิโกต้องมาเกือบเสียเกือบหายเกือบหาย